ใครอยากวาดนางเงือกให้สวยเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายแบบนี้ คอมเมนต์หนึ่งมาหน่อย พร้อมแล้วตามมาดูกัน เริ่มจากช่วงบนวาดวงกลมเป็นส่วนหัว และสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นลำตัวแบบนี้ ต่อมาส่วนสำคัญร่างหางนางเงือกด้วยวงกลมวงใหญ่เป็นช่วงสะโพก ตามด้วยวงกลมเล็ก สี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมในช่วงหางกับครีบแบบนี้ ได้โครงเรขาคณิตแล้วมาวาดเส้นร่างกัน วาดไปตามโครงที่ร่างไว้เลยนะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยพาเงือกสาวลงน้ำกันหน่อย เราเลยใช้สีน้ำเรนาซอง สวยทุกโทน สดทุกเฉด ระบายสวยทุกสไตล์สีน้ำ มาเพิ่มสีสันให้เงือกสาวของเรากัน เทคนิคหลักที่ใช้ก็คือเทคนิคเปียกบนเปียก เวลาเราลงสี เราก็จะไล่จากสีอ่อน แล้วค่อยไปสีเข้ม รอให้ภาพมันหมาดๆแล้วค่อยลงสีชั้นใหม่นะ เพื่อที่จะได้สร้างมิติให้กับภาพ สุดท้าย เราก็จะใช้สีขาวมาวาดเกล็ด โดยใช้เทคนิคเปียกบนแห้ง แล้วเราก็เก็บรายละเอียดกันต่อ ว้าว พอได้สีน้ำเข้าไป นางเงือกก็สดใสขึ้นมาเลย สวยขนาดนี้ต้องชวนเพื่อนมาทำด้วยกันแล้ว
คิดใหญ่ต้องได้ทำกับกิจกรรมปล่อยของ Challenge มาปล่อยไอเดียให้สุดเพื่อลุ้นรับอุปกรณ์ศิลปะไป upskill ก้าวสู่หนทางอินฟลูเอนเซอร์ด้านศิลปะตัวจริง ด้วยอุปกรณ์พรีเมียมจากแบรนด์ Master Art Renaissance และ Winsor and Newton รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท มาแชร์ไอเดียกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอช เอ เอส ดอท คอม กรอกข้อมูลและรอการติดต่อกลับผู้ที่ถูกคัดเลือก รอรับชุดอุปกรณ์ศิลปะส่งถึงบ้านได้เลย สมัครได้เลยวันนี้โอกาสปล่อยของมาถึงแล้ว